ถ้าวันนี้คุณตื่นมาแบบเดิมๆ ทำงานเดิมๆ แต่ในใจแอบถามตัวเองว่า จริง ๆ แล้วฉันเกิดมาเพื่ออะไรกันแน่ ถ้าคุณกำลังมีคำถามนี้อยู่ในหัว ตอนนี้คุณกำลังเดินเข้าใกล้คำว่าอิคิไกมากกว่าที่คิดแล้วครับ คุณกำลังฟัง World Mindset พื้นที่ของคนทำงานที่อยากเติบโตทั้งชีวิตและธุรกิจ ด้วยการฝึกความคิด วินัย และการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง วันนี้เรามาคุยกันเรื่องอิคิไกเคล็ดลับความสำเร็จแบบคนญี่ปุ่น แบบภาษาง่ายๆ ใช้ได้จริงในชีวิตคนธรรมดาอย่างเราๆคำว่าอิคิไกถ้าอธิบายแบบเข้าใจง่ายที่สุด มันคือเหตุผลที่เราตื่นขึ้นมาในทุกเช้า ตื่นมาแล้วรู้สึกว่าชีวิตเรามีความหมาย ไม่ได้แค่มีลมหายใจไปวันๆ อิคิไกของคนญี่ปุ่น เขาจะมองเป็นจุดตรงกลาง ระหว่าง 4 เรื่องสำคัญในชีวิต 1. สิ่งที่เรารักทำ 2. สิ่งที่เราทำได้ดี 3. สิ่งที่โลกต้องการ 4. สิ่งที่มีคนยอมจ่ายเงินให้เราได้ ถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็พออยู่ได้ แต่ถ้าทั้ง 4 ข้อมาชนกัน ชีวิตจะเริ่มมีทั้งความหมาย ทั้งรายได้ และทั้งความสุขในระยะยาว ลองนึกภาพง่ายๆ สมมุติคุณรักการซ่อมโทรศัพท์ เวลานั่งแกะเครื่องนั่งไล่ปัญหาคุณรู้สึกเพลิน รู้สึกมีสมาธิ นี่คือสิ่งที่คุณรัก แล้วคุณฝึกจนเก่ง ลูกค้าเอาเครื่องมาให้ดูแป๊บเดียวคุณพอเดาออกว่า มันพังเพราะอะไร ควรซ่อมแบบไหน นี่คือสิ่งที่คุณทำได้ดี ยุคนี้คนใช้โทรศัพท์ทั้งเมือง จอแตกแบตเสื่อมเครื่องค้างกล้องพัง นี่คือสิ่งที่โลกต้องการจริง ๆ และถ้าคุณเปลี่ยนทักษะนั้นให้กลายเป็นบริการที่มืออาชีพมีมาตรฐาน ซื่อสัตย์เคลียร์ราคาได้ นี่คือสิ่งที่คนยอมจ่ายเงินให้คุณได้ พอทั้งสี่อย่างมาชนกัน จุดตรงกลางของมันนั่นแหละ คืออิคิไกของคุณ แต่คำถามคือ แล้วเราจะหาอิคิไกของเราเจอยังไง อย่างแรกให้เริ่มจากการถามตัวเองตรงๆว่า อะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วลืมเวลา บางคนคือทำสวน ปลูกผัก บางคนคือทำกับข้าว บางคนคือสอนคนอื่นเล่นมือถือใช้เทคโนโลยี สิ่งพวกนี้มักจะเป็นร่องรอยของอิคิไก อย่างที่สองลองถามว่าอะไรที่คนอื่นมาขอให้เราช่วยบ่อยๆ บางทีเราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราถนัดอะไร แต่คนรอบตัวรู้ ถ้ามีปัญหาเรื่องเดิมๆแล้วเขานึกถึงเราเสมอ แปลว่าเราอาจจะมีทักษะบางอย่างที่โดดเด่นกว่าคนอื่น อย่างที่ 3 มองออกไปนอกตัวเองแล้วถามว่า ตอนนี้ผู้คนเขาต้องการอะไรจริง ๆ ในเมืองของคุณในประเทศของคุณ คนกำลังเจอปัญหาอะไร เขายอมจ่ายเงินเพื่อแก้อะไรบ้าง การมองออกไปนอกตัวเองทำให้เราเห็นโอกาส อย่างที่ 4 เชื่อมมันทั้งหมดกลับมาที่คำถามว่า แล้วเราจะใช้สิ่งที่เรารักและทำได้ดี ไปช่วยคนอื่น แก้ปัญหาอะไรให้เขาได้บ้าง แบบที่เขายอมจ่าย และเรารู้สึกภูมิใจในตัวเอง นี่แหละแกนของอิคิไก อิคิไกไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของบริษัทระดับโลก บางคนมีอิคิไกอยู่ที่การเป็นช่างเล็กๆ ที่ซื่อสัตย์ บางคนคือแม่ค้าผักที่ตั้งใจขายแต่ของดี บางคนคือคนสอนออนไลน์ ที่ช่วยให้คนธรรมดาใช้เทคโนโลยีเป็น สำคัญไม่ใช่ว่าคุณทำอาชีพอะไร แต่คือคุณใส่หัวใจแบบไหนลงไปในงานนั้น คนญี่ปุ่นจำนวนมากเขาไม่ได้มองงานเป็นแค่ทางหาเงิน แต่เขามองงานเป็นวิถีชีวิต คือทำไปเรื่อยๆ ช้าๆ แต่มั่นคง เก่งขึ้นทีละนิด ดีขึ้นทุกวัน และซื่อสัตย์กับงานของตัวเอง ถ้าคุณอยากเริ่มหาอิคิไกของตัวเอง วันนี้ไม่ต้องทำอะไรใหญ่โต แค่ลองตอบ 4 คำถามนี้ลงไปในกระดาษ 1. ฉันรักทำอะไรจริง ๆ 2. ฉันทำอะไรได้ดีกว่าคนทั่วไป 3. คนรอบตัวหรือโลกใบนี้ต้องการอะไรจากฉัน 4. ฉันจะเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ให้กลายเป็นรายได้ที่ซื่อสัตย์ได้อย่างไร แล้วอย่าหยุดแค่เขียน ให้เลือกมาอย่างน้อยหนึ่งอย่าง แล้วลงมือทำอะไรเล็กๆ ภายในวันนี้ อาจจะเริ่มจากการช่วยคนใกล้ตัว เริ่มจากการโพสต์ความรู้เล็กน้อย เริ่มจากการซ่อมให้เพื่อนในราคายุติธรรม เริ่มจากการทดลองสอนฟรีให้คนรอบตัวดูก่อนก็ได้ เพราะอิคิไกไม่ได้เกิดจากการคิดอย่างเดียว แต่มันเกิดจากการลองลงมือทำซ้ำๆ แล้วค่อยปรับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอจุดที่ใช่ ไม่ว่าตอนนี้ชีวิตคุณจะเริ่มต้นจากศูนย์ หรือเคยผิดพลาดมากี่ครั้งแล้วก็ตาม ตราบใดที่คุณยังพร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ ยังกล้าปรับตัว และยังไม่ทิ้งความดีในตัวเอง คุณยังมีโอกาสสร้างอิคิไกและสร้างชีวิตในแบบที่คุณภูมิใจได้เสมอ